วันๆไม่ทำเหี้ยอะไรนั่งแต่เย็บผ้าไอ้เหี้ย
เจ๊ ค่ะ
ขอเถอะเพื่อน
อ่า
เด็กเก็บน้ำหนัก
เจ๊ ค่ะ หนุ่มอย่างนี้แต่ผมก็หืนนะฮะ ไบร์ท อยากไบร์ทนะเนี่ย เจ๊ ค่ะ โอ้ยะมีใบอภินันทนาการด้วยอะแม่งเจ๋งว่ะ โอ้ค่าคู่มือครูฟรีค่าคู่มือครูฟรี ฟรี สั่งจากบริษัท ปัญจวิโรจน์ฟรี
มึงต้องฟรีแบบมาดามมดดิเอส
ฟรีไงว่ามาดามมด
ไม่เคยดูโฆษณาคอนโดเหรอ
ฟรี เออ ฟรีอันนั้นนะ ไม่ได้บอกหรือว่าฟรีไง
โอ๊ยหาโยเองโอ้ กูก็อธิบายภาพไม่รู้
สบาย อธิบายไม่ถูกอีก
กูก็ทำแบบมันไม่ได้หรอก
โอ้ ถ้างั้นก็ไม่ต้องไปทำตามมันแล้วกันนะ
เพื่ออะไรกูว่ากูทำได้กูทำได้เยอะกว่ามัน
ฟรี ฟรี
ยังไม่แรกวันแรกเป็น
ฟรี
ต้องอาหมอเยอะ
พอแล้วพอแล้ว
ไรไอ้เหี้ย สี
อีเหี้ยนั่งมากันเต็มเลย ฟรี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  ได้ไหมยังไม่ได้นะครับ ไม่ได้ โยนโยนต่อไป แจกติดมันโยนต่อแจก
ลองดูนี่นะการทำงาน
แค่เราไม่ใจ
ของ กูสงสารเมียมึงจริง
อย่าสงสารเมียกู ไม่มีเมีย มีแต่แฟนว่ะ ได้ แฟนฉันตายแล้ว
ไม่เคยรู้ได้ไงว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคที่ ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเรียกสามีตัวเองว่าแฟน
อ๋อ
ส่วนเด็กมัธยมบางคนเรียกแฟนตัวเองว่าผัว
อ๋อ
ได้เรื่องเลยเอส
เออน่าสนใจวัยรุ่นนะวัยรุ่นจะสแคสแคสใส่กันนะ
ว่าแต่มึงไม่โดนเข้าเรื่องได้มึงทำเรื่องได้ไหมเนี่ย
ยากยากชีวิตนี้ยาก เกิดมาก็คือเอามาเลย ก็เอาง่ายเกิดมาปุ๊บมือ ข้างซ้ายจำได้เลยจับโรงพยาบาลกันเลย
โรงพยาบาลที่บุรุษพยาบาลใช่เปล่า
เฮ้ยบ้าดิ มีไปรษณีย์
มันเกิดแบบมันบีบไข่คุณหมอเลยอะ
มีมือจับไข่คุณหมอ
หมอถึงกับคุณน่ารีบเบ่งเร็วรีบเบ่งเร็ว ใครผมจะแตกแล้วอะ
จังไรก็อีเด็กเฮียนี่
จังไรแต่เด็กอะเกิดมาก็จังไรแล้วอะ เขาเรียกเด็กในตำนานเว้ย
เออเออเออเมื่อวานมันได้ดูแฟนพันธุ์แท้ปะไอลีออกแฟนพันธุ์แท้
นะกูเนี่ยเหรอ
ไอลีอะไอลีรุ่นน้องเราอะ
เด็ก
เรื่องอะไรอ่ะ
แฟนพันธุ์แท้ไงทศชาติชาดกอะ
ไอ้ดี
เออไอลีอะ
รู้แล้วรู้แล้วที่เรียนอยู่ในเรือปะ
เออเออเออ
ในที่ว่ามันบอกว่าถ้าพี่จบแล้วเดี๋ยวเสร็จจะพาพี่ไปเที่ยวแถวคลองเตยอ่ะ
ตอนนี้ตัด ทิ้งเดียว
ถ้าผมจบแล้วอ่ะผมจะพาพี่อ่ะไปเที่ยวแถวคลองเตยบอกเนี่ย
ไปไม่ชอบเลยอะ
ออกรายการแฟนพันธุ์แท้เมื่อวานเราไม่ได้กัน
ตายไปเลยอะ
ขัดกับภาพลักษณ์คนจริงเลยนะ
แหมไบร์ทเขาก็ต้องมีบ้างอะไรบ้าง
ตกรอบไหนวะ
ไม่มัน
มันเข้ารอบชิงสองคนอะ สองคนแต่มันแพ้เด็กอะน้องเบสอะที่เก่งเรื่องโทรศัพท์เออ เมื่อคืนกูดูกูเห็น ไอรีจริงๆด้วย
ไอเจไม่กรีดการ์ดเหรอเพื่อนมัน
มันรู้ตั้งนานแล้วก็ไอรีมันบอกเป็น2 เดือนแล้วมั้งว่าไปออกรายการแฟนพันธุ์แท้ กูไม่เห็นหรอกมันเห็น